กระเป๋าคาดอกที่ใช่ ฟังก์ชันล้ำเปิดกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พร้อมลุยทุกวัน CXL3 กระเป๋าคาดอกที่เกิดมาเพื่อ
สี่ สาย
แกดเจ็ตจุของได้เยอะ จัดระเบียบง่าย หยิบใช้งานสะดวกแม้ใส่ของน้อยก็ไม่เสียรูปหนานุ่มรอบใบ
แม้ บุ ปก
ป้องของสำคัญได้อย่างดี วัสดุกันน้ำ เช็ดทำความสะอาดง่าย ใช้งานได้ยาวนาน
ใส่ได้ครบ
iPad Air ห้า iPad Pro 11 แท็บเล็ต
เอ็ด
สิบเอ็ด นิ้ว ใส่กล้อง Mirrorless
พร้อมเลนส์
ได้หนึ่งตัวสบายๆมาพร้อมกับ
มา
ห้า ช่องเก็บของ ช่องหัวกระเป๋าแบบครึ่งวงกลม
เปิด
เก็บ AirPods powerbank กุญแจรถหยิบง่ายสุดๆ
หยิบ
ช่อง Quick Access สองข้างมือถือ
หยิบ สายชาร์จ
อุปกรณ์ที่ใช้บ่อยได้ทันที ช่องหลักเปิดกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะหยิบหรือจะเก็บของก็สะดวกระเบียบง่ายเหมือนกระเป๋าเดินทาง
จัด
ใส่ iPad สิบเอ็ด นิ้วได้ สอง เครื่องช่องตาข่ายสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ
มี
แถมยังใส่เสื้อยืด สองถึงสาม ตัวหรือชุดเดินทาง
หรือ
หนึ่ง ชุดได้เลยช่องซ่อนขนาดใหญ่
ช่อง
เก็บของสำคัญให้ปลอดภัยกันกระแทกเต็มระบบ
กัน
โฟมนุ่มรอบใบ สายสะพายนุ่มสบายป้อง
ปก
iPad ของสำคัญได้อีกชั้น
และ
ใช้งานได้ สาม สไตล์ คาดอกด้านหน้าหรือจะคาดอกด้านหลัง
หรือ
สะพายเดี่ยวก็ได้
เปลี่ยนสาย
สะพายได้ทั้งซ้ายและขวาเพิ่มความสะดวกบริเวณสายสะพายที่เกี่ยวแว่นตาการ์ดเที่ยวเดินทางสะดวกสุดๆดีไซน์ล้ำฟังก์ชันครบสั่งเลยก่อนของจะหมด
ขวา บ มี เสียบ ดี